สวัสดีครับ ผมช่างหม่องครับ วันนี้ซ่อมรถนอกสถานที่นะครับผม อันนี้ผมก็ถอดแบตลูกค้ามาชาร์จก่อนนะครับ เพราะว่าแบตลูกค้าแบตหมดนะครับผม ผมก็ดำเนินการตรวจเช็คครับผมแล้วไดชาร์จเสียนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปซื้อไดชาร์จนะครับผม อันนี้ก็ได้ไดชาร์จที่บิวเรียบร้อยแล้วครับผม ตรงรุ่นเรียบร้อยครับ ผมก็ใส่ไดชาร์จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราลองไปวัดไฟกันดูครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วครับ นี่ครับผมยังไม่ใส่แบตเตอรี่นะครับผม เราลองวัดไดชาร์จจากไดชาร์จกันครับนี่ครับ 14.2 14.3 ครับ อันนี้ผมจะใส่ขั้วแบตเข้าไปครับ แล้วก็มาดูไฟนะครับ มันชาร์จไหมอันนี้ ไฟไหลขึ้นเรื่อยๆครับผม แสดงว่าไดชาร์จกำลังชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ครับ นี่ครับ 13.6 13.7 ครับ ถือว่าปกติครับ เราลองมาสตาร์ทดูเรือนใหม่ครับ สตาร์ทเครื่องติดรูปแบตเตอรี่ต้องดับนะผม รูปแบตเตอรี่ดับแล้วครับ แล้วเรามาเจออีกอาการนะผมแอร์ไม่ทำงานนะครับ นี่ครับ พัดลมไม่ติดเลยครับ กระจกก็ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเสียหายส่วนไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเช็คฟิวส์ก่อนนะครับผม นี่ครับผมก็ใช้ไขควงเช็คฟิวส์นะครับผมค่อยๆเช็คไปทีละตัวครับว่าตัวไหน ขาดครับถ้าตัวไหนขาดไฟจะไม่ติดนะครับ จะติดหนึ่งขาไม่ติดหนึ่งขานะครับ ผมก็ได้เจอครับฟิวส์20 แอมป์ครับผมขาดครับนี่ครับ การดูฟิวส์ขาดนะผมครับ นี่จะมีช่องว่างตรงกลางนะครับผมนั่นคือฟิวส์ขาดครับ แล้วผมดูฟิวส์ใหม่ครับ นี่ครับ นี่ครับฟิวส์ใหม่ 20 แอมป์ครับ ดูครับตรงกลางมันจะต่อกันนะครับผมอันนี้คือฟิวส์ที่ปกตินะครับ นี่ครับผมไฟฟิวส์เรียบร้อยครับนี่ครับพัดลมแอร์ทำงานแล้วครับ สังเกตฝุ่นรถลูกค้าได้เลยครับ แล้วก็กระจกก็ทำงานครับผม นี่ครับกระจกขึ้นลงขึ้นลงได้ปกตินะครับ นี่ครับขึ้น แล้วกดลงได้ปกติครับผม ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่มารับชมรับฟังขอบคุณครับ